เสียงเพิ่นมาแล้ว จะไปแล้ว จะมีอยู่นำกันหนึ่งต้นสองสาม จะไปทำธุระ จ้า เห็นไหมดอกไม้สวยๆ ต้นถั่วฉัน พี่หน่อยจะไปธุระก่อนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้ออาจจะบ่ได้ขึ้นบ้านอีกแล้ว ไปทำธุระก่อน สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ยายหน่อยจะพามาเบิ่งต้นบักถั่วเด้อจ้าเด้อ บักพริกก็เกิดแต่พุ่นเห็นบ่ บักพริกที่กะไว้ยายหน่อยก็เกิดแล้วสิได้ ยายหน่อยก็จะไปทำธุระ โอ้โห ฮวงกำลังเหิมเลยมะละกอเริ่ม มะละกอเริ่ม เห็นบ่คะ หาขางให้เพิ่นใส่เนาะ ให้เพิ่นดูขาง นี่ก็จะเป็นต้นดอกไม้ตัวนี่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วทำธุระด้วยกัน จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้จ้าสวัสดีจ้า สามสี่มันเอาตัวขางมาตั้งเรียงรายไป ใส่ค่ะ ใครบ่มีบักฮวงก็มาเอาไปตำเด้อจ้าเด้อพุ่น นี่หน่อยก็จะไปทำธุระ สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ยายหน่อยจะพามาเบิ่งต้นบักถั่วเด้อจ้าเด้อ บักพริกก็เกิดแต่พุ่นเห็นบ่ บักพริกที่กะไว้ยายหน่อยก็เกิดแล้วสิได้ ก็ก็สิบ่ได้ขึ้นบ้านอีกเนาะมื้อนี้เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อหน่อยปลูกไว้ มันด่างสิได้ซักข้างแล้วบัดนี้ ปลูกใส่กระถางเด้อ เห็นไหมดอกไม้สวยๆ จะไปขึ้นข้างแล้ว ต้นก็ใหญ่แล้ว เห็นบ่ จะสูงนะ จะปลูกแล้วเนาะวันนี้เนาะ เห็นบ่คะนี่ เกิดแล้วนะคะ ต้นพริก เกิดแล้วจ้า นี่หน่อยก็จะไปทำธุระ ทำธุระด้วยกัน จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงจ้าสวัสดีจ้า เราจะไปธุระก่อนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้ออาจจะบ่ได้ขึ้นบ้านอีกแล้ว ไปทำธุระก่อน หาขางให้เพิ่นใส่เนาะ ให้เพิ่นดูขาง นี่ก็จะเป็นต้นดอกไม้ตัวนี่โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ยายหน่อยจะพามาเบิ่งต้นบักถั่วเด้อจ้าเด้อบักพริกก็เกิดแต่พุ่นเห็นบ่ บักพริกที่กะไว้ให้หน่อยก็เกิดแล้วเสร็จแล้วเด้อปลูกใส่กระถาง กระถางมันกำลังกาอีกเพิ่นบ่เกิดเนาะ ไม่รู้เพิ่นเป็นอะไรเพิ่นบ่เกิด ก็ได้สี่ถางจ้ะพี่น้องแล้ว ก็มีอยู่นำกันหนึ่งต้นสอง สาม เดี๋ยวไปทำธุระ จ้า หาขางให้เพิ่นใส่เนาะ ให้เพิ่นดูขาง นี่ก็จะเป็นต้นดอกไม้ตัวนี่โผล่ขึ้นมาอีกแล้ว ต้นถั่วฉัน ตัวนี้บ่ให้เพิ่นถืกน้ำฝนเนาะให้เพิ่นอยู่ใต้ เอาไว้ที่ร่ม บ่ให้ถืกฝน ยามแลงก็จะมี บ่ายๆก็จะมีแสงแดดมา เห็นไหมดอกไม้สวยๆ ทำธุระด้วยกัน จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงจ้าสวัสดีจ้า ก็ก็สิบ่ได้ขึ้นบ้านอีกเนาะมื้อนี้เนาะ ขอโทษขออภัยเด้อหน่อยปลูกไว้ มันด่างสิได้ซักข้างแล้วบัดนี้ ปลูกใส่กระถางเลยสามสี่บัดนี้เอาตัวถางมาตั้งเรียงรายไป ใส่ข้าง ไผบ่มีบักฮุ่งก็มาเอาไปตำเด้อจ้าเด้อพุ่นสามสี่บัดนี้เอาตัวถางมาตั้งเรียงรายไป ใส่ข้าง ไผบ่มีบักฮุ่งก็มาเอาไปตำเด้อจ้าเด้อพุ่น เราจะไปธุระก่อนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้ออาจจะบ่ได้ขึ้นบ้านอีกแล้ว ไปทำธุระก่อน เราจะไปธุระก่อนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้ออาจจะบ่ได้ขึ้นบ้านอีกแล้ว ไปทำธุระก่อน เดี๋ยวไปทำธุระ จ้า จะไปขึ้นข้างแล้ว ต้นก็ใหญ่แล้ว เห็นบ่ จะสูงนะ เสียงเพิ่นมาแล้ว จะไปทำธุระด้วยกัน จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้จ้าสวัสดีจ้า จ้าเด้อขอโทษขออภัยคุณพี่ เอ ไอ คุณพี่มาร์คนำเลยจ้าเด้อ ไอ้หน่อยจะไปทำธุระ ไอ้หน่อยมะนีวัน ไอ้หน่อยจะไปธุระก่อนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้ออาจจะบ่ได้ขึ้นบ้านอีกแล้ว ไปทำธุระก่อน จ้าเด้อปลูกใส่กระถาง กระถางมันกำลังกาอีกเพิ่นบ่เกิดเนาะ ไม่รู้เพิ่นเป็นอะไรเพิ่นบ่เกิด ก็ได้สี่ถางจ้ะพี่น้องปลูกแล้วเนาะวันนี้เนาะ เห็นบ่คะนี่ เกิดแล้วนะคะ ต้นพริก เกิดแล้วจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ยายหน่อยจะพามาเบิ่งต้นบักถั่วเด้อจ้าเด้อบักพริกก็เกิดแต่พุ่นเห็นบ่ บักพริกที่กาไว้ให้หน่อยก็เกิดแล้วสิได้ เสียงเพิ่นมาแล้ว จะไปทำสี่บัดนี้เอาตัวถางมาตั้งเรียงรายไป ไปค่ะ ไผบ่มีบักฮุ่งก็มาเอาไปตำเด้อจ้าเด้อพุ่นมาสอง แล้วก็พามาชม ต้นถั่วนะคะต้นถั่ว ต้นถั่วเห็นบ่ ถั่วที่จ้าเด้อปลูกใส่กระถาง กระถางมันกำลังกาอีกเพิ่นบ่เกิดเนาะ ไม่รู้เพิ่นเป็นอะไรเพิ่นบ่เกิด ก็ได้สี่ถางจ้ะพี่น้อง เสียงเพิ่นมาแล้ว จะไปทำ ต้นถั่วฉัน ปลูกแล้วเนาะวันนี้เนาะ เห็นบ่คะนี่ เกิดแล้วนะคะ ต้นพริก เกิดแล้วจ้า นี่หน่อยก็จะไปทำธุระ ปลูกแล้วเนาะวันนี้เนาะ เห็นบ่คะนี่ เกิดแล้วนะคะ ต้นพริก เกิดแล้วจ้า ฮุ่ง ฮุ่งกำลังเหิมเลยมะละกอเริ่ม มะละกอเริ่ม เห็นบ่คะ ทำธุระด้วยกัน จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้จ้าสวัสดีจ้า ปลูกแล้วเนาะวันนี้เนาะ เห็นบ่คะนี่ เกิดแล้วนะคะ ต้นพริก เกิดแล้วจ้า ทำธุระด้วยกัน จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้จ้าสวัสดีจ้า แล้วจะมีอยู่นำกันหนึ่งต้นสอง สามสอง แล้วก็พามาชม ต้นถั่วนะคะต้นถั่ว ต้นถั่วเห็นบ่ เพื่อที่หาขางให้เป็นใจเนาะ ให้เป็นดูขาง นี่ก็จะเป็นต้นดอกไม้ตัวนี่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วจ้าเด้อขอโทษขออภัยคุณพี่ เอ ไอ คุณพี่มาร์คนำเลยจ้าเด้อ ไอ้หน่อยจะไปทำธุระ ไอ้หน่อยมะนีวัน เป็นไงดอกไม้สวยๆ หาขางให้เป็นใจเนาะ ให้เป็นดูขาง นี่ก็จะเป็นต้นดอกไม้ตัวนี่โผล่ขึ้นมาอีกแล้วจ้าเด้อขอโทษขออภัยคุณพี่ เอ ไอ คุณพี่มาร์คนำเลยจ้าเด้อ ไอ้หน่อยจะไปทำธุระ ไอ้หน่อยมะนีวันอ่ะสอง แล้วก็พามาชม ต้นถั่วนะคะต้นถั่ว ต้นถั่วเห็นบ่ เพื่อที่จะขึ้นทางแล้ว ต้นก็ใหญ่แล้ว เห็นบ่ จะสูงนะ